มาแล้วข้างหลังปึ๊บฮาววัดตายตัดโอ้ยโอ้ยกูขึ้ไงอะน้องเป็นกึนกึเป็นกึนกึอาไปเอาไปเอาไปันหนึ่งเอาไปอันนึงดี๋ยกูจะเลาะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหยิบเองท่วางเสร็จแล้วกูหยิบโอ้ยชุดละชุดเยอะมากไอ้เหี้ยได้ดีกว่าแล้วดี ก็ง่ะคือยนได้ดีป่ะอ่งตรงาโคราาไปแล้วไม่ได้ม่นข้าวหอโเยไม่มีเลครัไม่มีใหรดูเลยโมเฮ้ยตายละไอ้ฮ่าฮาฮ่าฮ่ายาฮ่าฮ่าาาตรฟงเลยนยมันาเปทนปล่อยจันลงมา